จ๊ะเอ๋ตื่นแล้วเหรอ ลูกใครเนี่ยหุ้ยเหมือนจะลุกขึ้นมานั่งเลย อุ้ยหน้าบูบีมากเลยของขวัญ ของขวัญหรือเปล่า หลับหมดแรงแล้วพ่อ
ง่วงเหรอลูก
ง่วงเหรอคะ ง่วงเหรอคะ เออหน้าตาบูบีมากเลยของขวัญ เห็นแม่มาลุกควบเลยเหรอลุกควบเลยเหรอ เอ๊ะ
ไงคะ
อืม
จะนั่งเหรอ
จะนั่งเหรอคะ
ว่าไง ว่าไง
อืมอืมของขวัญจ๋า
อืม อืม อะไรอ่ะ จำได้ไหมเนี่ย
จำกันได้ไหมคะ
จำได้ไหม
หน้าน้องเปลี่ยนนะตัวว่าอ๋อมันเพิ่งตื่นนะ
เพิ่งตื่น
เพิ่งตื่นนะคะ
อ่ะไอ้ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เพิ่งตื่นเหรอคะ ยกตกแล้วหรอก กาบกาบกาบไปอาบน้ำในคลอง ได้ก็ยังแล้ว เพราะในคลองมีหอยปลาปู กา
ย้ายนั่งไปเลยครับไม่เป็นไรครับยาย
กาบ เต้นอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแล้วเพราะในคลองมีหอยปลาปูเพราะในคลองมีหอยปลาปู แก่แก่แก่
น้องรอจะกินแล้วเหรอคะ น้องรอจะกินแล้วเหรอคะ
มันยังไงอะ คะมันยังไงคะ มันยังไงคะ
คุณเคี้ยวเนี่ยแกเลยเหรอฮะคุณ
หนูจะกินอะไรเหรอ ของพ่อของพ่อพ่อถ่ายรูป ยิ้มไหมยิ้มไหมคะ
แม่เหมือนรู้ต้องปรับตัวให้เข้ากับกล้อง
ไอ้จิตจิตจิต
อืม
เอาถ่าย
ก็มองโต๊ะอื่นให้ ที่ไปนั่งกินแบบตรงนี้ตอนนั้น
จ๋า
ก็นั่งกินตรงนี้ก็มีเบียร์
ของพี่เขาเหรอของพี่เขา
มองไม่มีใครกิน นึกว่า อ๋ออร่อยละ
ค่ะลูก
จับเขาให้ทองมองไม่ให้ทองสร้อยผมไปดูพระมันเย็นตอนที่จะไปอาบน้ำแต่ที่มันก็มีสร้อยแล้วก็เป็นมีลูกทองเล็กๆแล้วก็เป็นไอ้เกี่ยวทอง
ยิ้ม
ฮะ ดูทำโต๊ะเหมือนผู้ใหญ่นะเหมือนกับคิดนะแหมทำเหมือนกับเล่นนะ
มันยังไงลูก
มันจะได้ไม่อืดท้อง
ส่งไปในไลน์กลุ่มใช่ไหมแล้วเล็กก็ถามว่าไปไหนกันไปเหมือนกันเลย ลูกก็ขี่รถ อยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละ
เขาส่งมาให้
ขับเอง
น้ำตาลเขาก็กินไม่กินเนี่ย
เจ๋ง ไอ้
หมดสติ แม่เล็กถามว่าไป
ได้ตรงแรกลิ้นอยู่เมื่อกี้อ่ะ ตรงนี้ตรงแรกลิ้นอยู่เมื่อกี้
ทำไมกัน
จบไหมคะแหมรู้ว่ามีกล้องแล้วยิ้ม
ยิ้ม
เอา ไอ้นั่นออกสิเสื้อจะได้สวย
อืมไม่เป็นไรครับแม่ถ่ายนิดเดียว
เอาที่กันเปื้อน
อี
เออ งั้นตัวเองแม่บอกให้เอาที่กันเปื้อนออกดูที่เป็นยังไงบ้างอะ
ไอ้เจ๊จ๋
มันก็จะเห็นไอ้ชุดเขาไง
อ๋อ
ชุดเขาก็มันจะมีปักปากมันก็จะสวยไง
อุ้ย อ๋ออุ้ยสวย
มองกล้องมองกล้อง
อืม
ยิ้มหวานยิ้มหวานจ๊ะเอ๋
อืม
จ๊ะเอ๋ ไปมองแม่หนูทำไมอะนี่มอง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
มอง